อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ satunpatey ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาจัดโปรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าปาเต๊ะรัตนานะคะ ของแท้จากอินโดนีเซียเลยนะคะ เนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะ เนื้อเกรด A อย่างดีเลย มาจัดโปรเพียงผืนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกโอนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เก็บปลายทางได้บวกเพิ่ม สามสิบ บาทนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนแท้เลยนะคะ ชิ้นนี้เบอร์หนึ่งนะคะ เนื้อคอตตอนแท้นะคะ เนื้อนิ่มมากๆเลย แล้วก็สีไม่ตกไม่ซีดด้วยนะคะ แนะนำว่าน้ำแรกให้แยกซักนะคะ สีไม่ตกไม่ซีดแน่นอนนะคะ เนื้อผ้านิ่มเบาบางนะคะ ใส่สบาย กว้าง หนึ่งเมตรสิบเซนนะคะ แล้วก็ยาว สองเมตรนะคะ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จะซื้อเป็นของขวัญฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะซื้อใส่เองก็ได้นะคะ ผ้าไม่ร้อนนะคะ ผ้าบาง ตะโพกลายฟาดนะคะ ผืนนี้ ลายฟาด เบอร์ห้าค่ะ ชิ้นนี้เบอร์หกนะคะ ตะโพกลายฟาดเหมือนกัน สีคลาสสิกมากเลยนะคะ เบอร์แปด ผืนนี้สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆ เบอร์เก้าค่ะ สีเขียวสวยๆเลย ผืนนี้ก็สวยนะคะเบอร์สิบลายแปลกมากเป็นสีเหลืองขมิ้นนะคะ ตะโพกเขาสวยนะตะโพกแปลก สิบเอ็ดค่ะตะโพกจะเป็นลายตรงเลยนะคะ ลายตรงตรงอย่างนี้เลย สิบสองค่ะสีจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะคะผืนนี้สีจริงเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ สามค่ะ สิบห้านะคะ สิบห้าจะเป็นลายโบราณหน่อยนะคะตะโพก ตะโพกเล็กนะคะ สำหรับสาวตัวเล็กๆ ผืนนี้ก็สวยสิบหก จ้า สิบเจ็ดค่ะ สิบแปดลายคลาสสิกนะคะสวยมากๆ สิบเก้าค่ะ แล้วก็ยี่สิบผืนสุดท้ายนะคะ ชอบชิ้นไหนเบอร์ไหนก็อย่าลืมโทรมาได้นะคะ หรือทักไลน์มาก็ได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ